สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะ ช่องหวยของเฮามื้อนี้เป็นจังใดเนาะพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมถืกกันบ่เนาะ ให้ไป 73 ออก 37 เนาะ 037 แล้วก็ล่างตรงๆ นะคะ 95 วิ่งรูด 7 กับ 9 เด้อค่ะ ย้อนเบิ่งคลิปได้เด้อค่ะ แล้วก็ท่านใดที่จะสนใจเข้ากลุ่ม VIP หวยทุกหวยของเราในกลุ่ม VIP เราจะฟันตัวเน้นตัวเจาะให้นะคะ ทักแชทเข้าไป หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้เด้อค่ะ เฮาก็จะตอบให้ เข้าไปเฟซบุ๊กใดเนาะค่ะ มะนาวภูไทนะคะ เข้าไปในเฟซบุ๊กมะนาวภูไท กลุ่มหวย VIP ของเรา 501 ปีเด้อค่ะ โทษเด้อค่ะ เว้าผิด 501 ปีนะคะ หวยจะเน้นฟันให้ที่กลุ่ม VIP เท่านั้นนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ก็เฮาก็จะเป็นลงธรรมดาแบบนี้แหละค่ะ ท่านใดที่จะให้เน้นให้ฟัน ก็สิเป็นกลุ่ม VIP เท่านั้น ทักแชทมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดจะลงไลน์ให้เนาะ ลงไลน์ให้ในคลิปต่อไป วันนี้ก็จะมาหวยลาวต่อเลยนะคะ เฮ็ดบ่ทันหวยฮานอยพี่น้องจะออกแล้ว ก็ต่อด้วยหวยลาวแล้วกันเนาะ หวยลาวนี่จะบางทีก็ผิดบ่เข้า ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะค่ะ แอดก็จะพยายามให้เข้า แต่ว่ากลุ่ม VIP ก็ทักแชทเข้าไปเด้อค่ะ คุ้มมากๆ เด้อค่ะ หวยของเฮาก็บ่หลายโตพี่น้อง แต่ว่าเฮาจะเน้นให้ วงกลมให้ว่าตัวใดเน้นแน่ค่ะ ก็เข้าไปเบิ่งได้เด้อค่ะ แต่ส่วนมากก็จะเข้าทั้งหวยฮานอย หวยลาว หวยรัฐบาล หวยออมสินเด้อพี่น้อง กลุ่ม VIP 500 เท่านั้น คุ้ม 1 ปีเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ช่องของเฮาให้แหน่เด้อค่ะ จะได้อยู่ต่อเนาะ หวยแม่นๆ เข้าตรงๆ หวยรัฐบาลนะคะ กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ กดติดตามนะคะ เฮาจะได้เป็นกำลังใจเฮ็ดหวยต่อในช่องนี้เนาะค่ะ แล้วก็เซรั่ม ก็ผู้ใดถ้าสนใจก็สั่งได้เด้อค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้ หรือว่าจะสั่งทางเฟซบุ๊กก็ได้ เดี๋ยวจะเอาไลน์ให้ ลงให้ในคลิปต่อไปเนาะค่ะ อย่าลืมอย่าพลาดหวยลาวนะคะ 17 นาฬิกาฮอด 18 นาฬิกาเด้อค่ะ ติดตามไว้เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ